สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพาทุกคนมารีวิวโต๊ะเครื่องแป้งของเรา กันนะคะ ก็คือแบบเยอะมากนะคะทุกคน เราก็จะพาทุกคนมาดูกันนะคะ ก็อาจจะมีแบบมือบ้างนะคะเพราะว่า เรา ซื้อของ คือว่าอะไรที่มันสวยอะเยอะหมดเลยคือจะกระปุกไว้เลย แล้วก็ไม่มีเยอะนะคะ แต่ ที่มันที่สุดมันจะมีของแบบที่เราปั้นไว้ตรงนี้ ไปเราไปดูกัน ไป อืม ก็มีชั้นชั้นบนแล้วก็ชั้นล่างแล้วก็ชั้นนี้นะคะ รีวิวกันนะคะทุกคนก็ไม่มีไม่เยอะหน่อยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะ พาทุกคนไปดูทางนี้ก่อนนะคะทุกคน ทางนี้นะคะ อ่ะ ก็จะมี อันนี้เป็นกระปุกสลามของน้องนะคะทุกคน คือมันใช้ไม่ได้แล้วนะคะทุกคนเรา เลยต้องขอมานะคะทุกคน มีเป็นแป้งนะคะทุกคน มีเป็นกาวนี่กาวไว้ติดแบบกาว ที โอ เอ ไว้ติดไงเออ แล้วก็มีเป็นครีมเภสัช น้ำหอมสามขวดนะคะทุกคน ส่วน นี้นะคะทุกคน ตรงนี้ก็คือ เดี๋ยวให้ดูแบบ คร่าวๆนะคะทุกคน ก็คือ อ่ะ ก็จะมีเป็นแปรงอย่างนี้นะคะทุกคน สามอันแล้วก็มีเป็น หวีเสนียดสองนะคะทุกคนแล้วก็หวีที่แพงที่สุด ก็จะเป็นหวีอันนี้เลยนะคะ แล้วก็มีเป็นหูฟัง แปรงนะคะ แปรงแล้วก็กรรไกรแล้วก็แปรงนะคะทุกคน แปรงมีสองอันแล้วก็หนังกระติกนะจ๊ะ ก็คือบอกเลยว่ามีไม่ได้เยอะนะคะทุกคนแต่ของคร่าวๆนี่คือหมดไปสามร้อยบาท เออสามร้อยบาท สามร้อยกว่าบาทแล้วก็มีหูฟังนะคะทุกคนแล้วตะกร้านี้ก็คือขอยืมแม่มาแล้วคือไม่ได้เอาไปคืนแม่แม่บอกมึงจะเอามึงก็เอาไปเลยนะคะ แล้วก็มาตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นมีเป็น กิฟต์แล้วก็เป็นกล่องใส่ของเล่นของน้องแล้วก็จะมีเป็น ที่ทาที่ดับกลิ่นอะเออ มีก็คือแบบห้าขวดเลยจ้ะ มีทีนึงคือต้องมีห้าขวดแล้วก็มีกิฟต์เหน็บไว้แล้วก็ ครีมซองทั้งหมดที่ฉันมีจ้ะแก อืม ก็คือแบบไม่ได้เยอะมาก แล้วส่วนที่ฉันชอบที่สุดจ้าจะเป็นมุมนี้นะคะทุกคน จะเป็นมุมนี้เลยที่เราชอบที่สุดนะคะ เออจะเป็นมุมนี้ที่เราชอบที่สุดนะจ๊ะ ข้างหลังก็จะเป็นเสื้อผ้าแล้วก็เป็น ของกระจุกกระจิกของแม่ของเรานะจ๊ะ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้กันนะคะทุกคน ตรงนี้ของเราก็จะเป็นที่เราปั้นไว้เลยนะคะทุกคน อันนี้เป็นกระถางดอกไม้ เป็นกระถางกุหลาบใช้ดินเบาปั้นนะคะทุกคน แล้วก็เป็นกระทงนะคะทุกคน อุ้ยแกมันหักอ่ะ เป็นกระทงนะคะทุกคนข้างในก็จะเป็นดอกไม้ แล้วก็มีเป็นเค้กอันนี้คือนั่งทำแบบหลายชั่วโมงมากกว่าฉันจะตัดขอบกว่าฉันจะเอาอันนี้มาทำ เออ มันยากนะเจ๊ ใจมันยากนะจ๊ะเจ๊อ่ะ แล้วก็มีเป็น อุ้ยเกือบตก แล้วก็มีเป็นอันนี้นะคะทุกคน เขาเรียกว่าเป็นกุหลาบนะจ๊ะ มีสองอัน แล้วก็มีกระป๋องหนังกระติก แล้วก็มีที่เราปั้นไว้นะจ๊ะ อันนี้ที่เราปั้นเค้กไว้ แล้วก็เอาแบบ เอาไปแปะไว้นะคะทุกคน คือมันน่ารักดีไง ก็เลยแบบเอาไปแปะ ก็คือเอาใช้กาว ที โอ เอ แปะกับกล่องหนังติ๊กนะจ๊ะ ของฉันก็แบบกระจุกกระจิกนะจ๊ะ คือชั้นเนี้ยจะเป็นชั้นที่มันเป็นของเก่าๆ ที่มันใช้หมดแล้ว แต่ก็เก็บไว้เพราะว่ามันซื้อมาแพง อ่ะเดี๋ยวให้ดูนี้ก่อน อันนี้จะเป็น จะเป็นสร้อยนะคะ เป็นพวกสร้อย เป็นพวกกำไลเด็กอะไรประมาณเนี้ย แล้วก็มีเป็นเช็ดชู่ไว้ ไว้อะไร ไว้ซับหน้า ไว้ล้างหน้านะคะทุกคน แล้วก็คือข้างบนนี้จะเป็นสิ่ง แล้วก็เป็น เป็นลิ้นชักนะคะทุกคน นะ เดี๋ยวเอาออกมาให้ดู ก็คือจะเป็นรูปทรงเนี่ยค่ะ อันเนี้ยคือเป็นของน้อง ที่จริงเราเอาไว้ใส่แหวนนะทุกคน แล้วคือแหวนมันแบบ มันไม่ไหวแล้วตอนเนี้ย คือแหวนมันบอกว่ามันจะไม่ไหวแล้ว แล้วเราก็คือสรรหาซะ ก็คือเอาแหวนออกนะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเอาแหวนออก อันนี้แบบเป็นเรียกว่าเป็นโมเดลของเราได้เลย อยู่กับเรามาประมาณยี่สิบปีได้นะคะทุกคนอันนี้ แล้วก็มาทางนี้นะจ๊ะ เป็นลิ้นชักนะคะทุกคน ข้างบนก็จะมีเป็นสองแล้วก็อันเล็ก อันใหญ่นะจ๊ะ อันนี้ก็คือชั้นล่างก็คือจะเป็นพวกใช้แบบของไม่ใช้แล้ว คือแบบมันหมดแล้วไง ก็เลยเก็บไว้เพราะมันน่ารัก ก็จะมีเป็นลิปนะจ๊ะ นี่ลิปสามแท่งนะคะทุกคน มีเป็นลิปมันก็ลิปสีส้มนะจ๊ะ แล้วก็สีแดงเปียด คือมันต้องมีแบบของสีแดงบ้างแหละ แล้วก็มาทางนี้นะคะทุกคน ชั้นนี้จะเป็นชั้นแบบของโปรดเลยนะ เดี๋ยวให้ดู ชั้นโปรดเพราะว่าอะไร แกดูนี้จ้ะ ไม่เชื่อว่ามันว่าแป้งมันหมด เออ ไม่เชื่อว่าแป้งมันหมด ไม่เชื่อว่าแป้งมันหมด เดี๋ยวเอาออกให้ดูจ้ะ ไม่เชื่อว่าแป้งมันหมดจ้า ใครจะเชื่ออีกไหมว่าแป้งมันหมดแล้วนะจ๊ะ อืม แล้วก็มีเป็นกระจกนะจ๊ะ อันนี้ไว้พกไปที่โรงเรียน อันนี้ก็คือหมดเหมือนกัน คือแบบอ้าวแก ฉันซุ่มซ่ามเอง นะคะทุกคน เออ แบบพวกอันเนี้ย คือไว้พกไปโรงเรียนแล้วคือมันหมดก็เลยแบบไม่ได้ไปซื้อ อันนี้ก็จะเป็นที่ ปัดแก้มนะคะ อันนี้คือปลดยากสุด อ่า ไม่เชื่อว่ามันหมดนะจ๊ะ ไม่เชื่อว่ามันหมดก็คือต้องเชื่อแล้วจ้ะ ตอนนี้ เออ ตอนนี้คือถ้าไม่เชื่อก็ ไม่รู้จะทำงานแล้วนะคะทุกคน แล้วก็มีเป็นกระจกนะจ๊ะทุกคน เดี๋ยวถ้า แล้วก็มีเป็นโต๊ะนะคะ ถ้าใครอยากให้เรา มารีวิวแบบ คร่าวๆแบบ ทั้งหมดนี้เลยแบบเต็มรวมแล้วมันเท่าไหร่ แล้วก็ ชิ้นละเท่าไหร่นะจ๊ะ เดี๋ยวจะมารีวิวในคลิปหน้านะจ๊ะ คลิปนี้ก็คือ โต๊ะใหญ่จ้ะ นี่ แล้วก็มีเป็นกระจก พวกของต่างๆ พวกของที่แบบหมดแล้วเช็ดชุ่งเช็ดชู่ อะไรประมาณเนี้ย คือ บอกเลยว่าหมดไปเป็นแบบสี่ร้อยกว่าเชื่อหนู สี่ร้อยกว่าอยู่ไหมไม่นี้ไม่รู้นะจ๊ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะทุกคน บ๊ายบาย